ดีครับ งาม เราจะไปเล่นเกม Minecraft กันเข้าไปเลย ตอนนี้ก็มีแขกรับเชิญ สุดพิสารถุย น้องนั่นเอง ชื่ออะไรกล่าวมาอย่างนี้
เอ๊ะอะไรของเยลพูดอ่ะ
อะไรเห็นไหมป้าเฮ้ย
ไม่ต่อย ให้พี่น้ำมาต่อยให้
ไม่เอา แล้วก็มีอาจจะมีการที่โกงขึ้นมาก็ได้ แล้วพอ
ดีมาก
สร้างใหม่สร้างเลย แล้วมาหาว่าเนี่ย
เบิร์ พี่ไปแล้วคุยเดียวเนี่ย
ไอ้ปี สร้างไม่ติดเลยสักเกิด
อันสร้างมาเลย แต่ต้องจำให้ได้ว่ามันเป็นไหนเป็นไหนเป็นไหน
ก็เข้าไปดูแค่นี้ก็จบแล้วเลย
เวลา
เอา
ไม่น้ำต่อย
รอไปสักรอ
ไม่มาเหรอไม่เอาเดี๋ยวไม่ตายไม่เดี๋ยวไง
เฮ้ยเจ็บคอนมาวาระ เดี๋ยวชี มาน้อยจอมขี้เกียจตอนที่หนึ่ง What the fuck is blue
ทำไมโหลดนานยัง
ก็ โอ้ยโอ้ยกระตุก
เอาอย่างนี้ปันดิ
กระตุกหนักใหญ่เลย
เลือดเป็นไงวะ
โอ้
ตก
เอ้ยมาที
นี่ไง
อ่ะ
มากัน
ฮะ
เดี๋ยวให้เรียนบุตร
ไม่เอา
ทำไมเรียนบุตรมากเลย
บอกคำเดียวว่า กระตุก
กระตุกมากเลยไปดูจอ
โอ้ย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  ไม่มากระตุกขนาดนี้
เดินตาม เพื่อนไก่
โอ้ย
ไม่ได้ยาแล้ว
ขโมยไหม แล้วขอตัดไปตอนสร้างบ้านเลยดีกว่าบายเดี๋ยวมาแล้วก็ตัดมาได้สักพักหนึ่งแล้ว
เอามาไปหายา
โอ้ย แล้วก็เจอที่เฮ้ยไม่ต้องมายุ่งเลย
ไปหาเด็ก เอามา เอาบ้านขนาดไหน
เดี๋ยวก็ทำเองเลย
ไปหายาใส่ดีกว่า
กลับไปเลย
ไปกัน
จะเกิดการกระตุกนิดนึง
12 นาฬิกามานี่เจ้าไก่
ขอเคลียร์แป๊บนึง อะไรอย่างนี้ค่ะ
เรียกว่ามีอะไรให้หรือไม่ในหัว
ไม่มี
ก็ตกก่อนไม่เป็นไร หาต่อ
หนอนนี่ดีจังเลยเนาะ ไม่ต้องมากระตุกมันเฮ้ไอ้เวน รู้ดูใบไม้ร่วงไงวะ
ไม่เห็นไม่เลยไหน เบื้องจากไหน
น่าดูใบไม้ร่วงเลย
แต่มันสวยเหมือนได้ลงไหมลง
เราจะกลับไปที่เมื่อสร้างบ้านเสร็จ อ้าวเราก็ได้สร้างบ้านเสร็จกันแล้วนั่นเอง พูดเลยพูดเลย
ก็ต้องค่ะ
อาไปดู
มีถั่วปะ
มาเม่
ไม่มีกินถั่วเหรอคะ
คือกินครับแต่ตอนนี้ไม่มีมันอยู่ในท้องเจ้า
ไม่เอาขี้เกียจ
อันนี้ก็สร้างกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยภารกิจของเราก็เรียบร้อย
ว้าว ไอ้พี่เปอร์
อยู่ไหน
นั่นไงตรงแม่น้ำไปดูดิ
ไหนวะ
กระตุกเหรอ
อ้าว นอนยืนอยู่เฉยๆกระตกโคตร
ก็ยังว่าเนี่ยเหมือนเลย แล้วหาเวลาพี่ดู
ไม่เอา